สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากทุกท่านค่ะ ทำอย่างไรไม่ให้ตายอย่างโดดเดี่ยวค่ะ เขียนโดยโลแกนอูรี่นะคะ แปลโดยมันตาคลังบุญครองค่ะ จากสำนักพิมพ์ How to ค่ะ เรามาดูเนื้อหาด้านในกันนะคะ นี่คือหนังสือคู่มือเพื่อเจอรักแท้ค่ะ เจอคนที่ดีที่ใช่ ที่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันตลอดชีวิตนะคะ ไม่ใช่แค่คู่ควงสุดฮอตหรืออยู่ด้วยกันแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ ผู้เขียนเนี่ยนะคะเขาเป็นนักพฤติกรรมศาสตร์ค่ะ ที่ผันตัวเองมาเป็นโค้ชด้านความสัมพันธ์ แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเดทสมัยใหม่ ด้วยความที่เธอเนี่ยนะคะจบทางด้านจิตวิทยาจากฮาร์วาร์ดค่ะ และงานแรกของเธอก็คือการดูแลทีมนักพฤติกรรมศาสตร์ที่ Google นะคะ กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า แล็บไร้เหตุผลค่ะ และผลิตรายการสัมภาษณ์นะคะ Google Talk ความรักในโลกยุคใหม่ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเวลานั้นนะคะ ปัจจุบันค่ะ โลแกนทำงานอยู่กับแอปหาคู่เดทที่ชื่อว่า Hinge นะคะ ในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านศาสตร์ความสัมพันธ์ค่ะ โลแกนเนี่ยนะคะเขามองว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยมีปัญหาทางด้านความรักความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เธอเลยคิดว่าการนำเอาความรู้เรื่องพฤติกรรมศาสตร์ที่ได้จากการทำงานที่ Google เนี่ยนะคะ มาปรับใช้เพื่อช่วยให้ผู้คนตัดสินใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ดีขึ้น มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะสำหรับข้อมูลในหนังสือเล่มนี้นะคะ เธอได้ทำการสัมภาษณ์ผู้คนมากมายค่ะ ที่มีความแตกต่างกันนะคะ ทั้งในอัตลักษณ์และก็รสนิยมทางเพศค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดที่เขียนในเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อนะคะ แปลงลักษณะตัวละครที่พูดถึงแล้วก็สร้างบทสนทนาขึ้นมาใหม่ค่ะในเล่มนะคะมี สาม ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือการเตรียมพร้อมในการออกเดท การออกเดท และการเริ่มต้นอย่างจริงจังค่ะ ในเล่มนี้นะคะมีหลายหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่น หาจุดบอดในการเดทของเราให้เจอ เอาชนะนิสัยเดทช้าของพวกที่ชอบรีรอนะคะ การมองหาสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ระยะยาว วิธีสร้างประสบการณ์ในการเดทให้เจอ วิธีเอาชนะอาการอกหัก หรือจะบอกเลิกคนที่คบอยู่เนี่ยยังไง แล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเลิกรากับคนคนนี้แล้วนะคะ หรือจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะแต่งงานกับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหัวข้อกันดีกว่าค่ะ หัวข้อที่ว่าทำไมสมัยนี้มีแฟนยากกว่าสมัยก่อน คุณโลแกนบอกว่ามันมีเหตุผลอยู่ด้วยกัน เจ็ด ข้อค่ะ ที่คนสมัยนี้ไม่ค่อยแต่งงานหรือมีคู่ควงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะ ข้อแรกเราสามารถสร้างตัวตนของเราเองขึ้นมาได้ ไม่เหมือนสมัยก่อนค่ะ ที่มันมีบริบทรอบข้างกำหนดชีวิตเราไว้ให้แล้วนะคะ ข้อที่สอง เรามีตัวเลือกหลายพันค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วกดจิ้ม ก็ทำให้เราไม่มั่นใจในการตัดสินใจของเราเองนะคะ ความที่ตัวเลือกมันเยอะเกินไปค่ะ ข้อที่สาม เราไม่ค่อยสบายใจกับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ เมื่อค้นหาข้อมูลเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องไม่ได้ เพราะสมัยนี้ค่ะ โซเชียลมีเดียมันทำให้เราคุ้นเคยกับการเปรียบเทียบข้อมูลสินค้า เช่น เรากำลังจะเดทกับคนคนนี้ แต่เราก็บังเอิญไปหาข้อมูลโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วมันก็ได้คำตอบในที่สุดก็ตัดสินใจไม่ได้ค่ะข้อที่สี่ โซเชียลมีเดียทำให้เราหลงเชื่อไปว่าคนอื่นๆเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีกว่า แล้วก็มีความสุขมากกว่าเรานะคะ ก็กลัวไปว่าถ้าเราคบกับคนคนนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไม่มีความสุขเท่าของคู่คนอื่นๆที่เราเห็นในโซเชียลค่ะ ข้อที่ห้า น้อยคนนักที่จะมีตัวอย่างที่ดีด้านความสัมพันธ์ เนื่องจากความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย หรือแม้แต่แต่งงานกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไม่ยืนยาว ก็เลยมีตัวอย่างที่ไม่ดี ก็กลัวความเจ็บปวด ก็เลยเลือกที่จะไม่คบใครค่ะ ข้อที่หก ปัจจุบันการเดทและการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกสรรและตัดสินใจ นั่นก็คือตัวเลือกเยอะอีกแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ตัดสินใจลำบากข้อที่เจ็ด เราถูกรุมกดดันว่าต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง และเราก็เชื่อด้วยว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้นมีอยู่จริง การเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ มาอยู่ในชีวิตเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำตอบที่ถูกต้องเสมอไป เพียงแต่เรายอมรับในสิ่งที่เขามีหรือที่เขาขาดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ผู้เขียนค่ะ เขาให้กำลังใจเราอย่างมากมายเลยนะคะ ว่าต่อให้การหาคู่เนี่ยมันจะยากเย็นสักแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราใช้ความรู้ด้านพฤติกรรมศาสตร์มาช่วย เราก็จะสามารถจัดการชีวิตรักเราได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเราจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ได้อย่างมีกลยุทธ์นะคะ เข้าใจจุดแข็งและจุดด้อยของความคิดแล้วก็หัวใจของเราเอง การรักอย่างตั้งใจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ทั้งจากวิทยาศาสตร์ความสัมพันธ์และพฤติกรรมศาสตร์รวมกันค่ะทั้งสองอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เราสมหวังแล้วก็ไปรอดได้ในระยะยาวค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ